เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีฉลองพระองค์ชุดผ้าไหมไทย ฉลองพระองค์ชุดราตรีสีอัญชันตัดเย็บจากผ้าไหมน้อย ซึ่งเป็นเส้นไหมชั้นในสุดของรังไหม และเป็นเส้นใยที่เกิดจากการสาวไหมด้วยมือจากโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง ผ้าไหมชนิดพิเศษนี้เรียกว่าไหมน้อย เป็นเส้นใยที่เกิดจากการสาวไหมด้วยมือ ซึ่งเป็นเส้นไหมชั้นในสุดของรังไหม ซึ่งรังไหมหนึ่งรังไหมไทยมีความยาวราว 400 เมตร เป็นไหมน้อยแค่ 100 ไหม ทำให้เป็นไหมคุณภาพสูง ราคาสูง ในอดีตใช้สำหรับการปักพระภูษา หรือซับรองฉลองพระองค์ เพื่อให้ฉลองพระองค์คงตัวและซับเหงื่อ